สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพื่อนเจ้าสาวที่ไม่ได้ถูกเชิญขึ้นร้องเพลงอวยพรทำเจ้าสาวยืนน้ำตาไหลเจ้าบ่าวก็จุกอกพูดไม่ออกสุดท้ายกลายเป็นเรื่องเศร้าในงานแต่งกลายเป็นเรื่องเศร้าเคล้าน้ำตากันเลยทีเดียวเพราะเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนเว็บไซต์โซโฮได้มีการเผยแพร่เรื่องราวงานเลี้ยงฉลองงานแต่งงานของคู่บ่าวสาวคู่หนึ่งในมณฑลเจียงซูทางตะวันออกของประเทศจีนในขณะที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวยืนอยู่บนเวทีจู่ๆเพื่อนเจ้าสาวคนหนึ่งก็ทำเซอร์ไพรส์เดินออกมาร้องเพลงอวยพรให้กับทั้งคู่จู่ๆเจ้าสาวก็ร้องไห้ออกมาส่วนเจ้าบ่าวก็ได้แต่ยืนอึ้งพูดไม่ออกแขกคนที่เป็นเพื่อนสนิทต่างตกใจกับการร้องเพลงของเธอส่วนบางคนที่ไม่รู้เรื่องก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งแท้จริงแล้วเพื่อนของเจ้าสาวคนนี้เป็นแฟนเก่าของเจ้าบ่าวโดยก่อนหน้านี้คบกันมานานกว่า3ปีเธอและเขามีความสัมพันธ์ที่ดีแต่ดันมาเจออุปสรรคก่อนที่จะแต่งงานทำให้ต้องเลิกรากันไปแต่เพียงไม่นานหลังจากนั้นทางเจ้าสาวก็ไปคบกับแฟนเก่าของเพื่อนสนิทซึ่งเขาได้กลายมาเป็นเจ้าบ่าวของเธอและทั้งสองจัดงานแต่งงานกันอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ดีเจ้าบ่าวไม่ได้ชวนสาวแฟนเก่ามาร่วมงานแต่งงานแม้ว่าทั้งสองคนจะยังคงมีมิตรภาพที่ดีต่อกันเพราะเขารู้ดีว่าเจ้าสาวของเขากับเธอคนนั้นเป็นเพื่อนสนิทกันเขาไม่อยากทำให้เจ้าสาวของเขาไม่สบายใจในขณะที่เจ้าสาวก็ปิดบังเรื่องนี้ไม่ให้เพื่อนรู้เช่นกันเพราะเธอไม่ต้องการที่จะเผชิญหน้าและรู้สึกอับอายจากการถูกนินทาในวันสำคัญแต่แล้วข่าวการแต่งงานของบ่าวสาวคู่นี้ก็ถูกเผยแพร่ไปในกลุ่มเพื่อนๆอย่างรวดเร็วทำให้หญิงสาวทราบเรื่องว่าแฟนเก่าของเธอกำลังจะแต่งงานกับเพื่อนสนิทและแม้ว่าเธอจะไม่ได้รับเชิญแต่เธอก็ลงทุนตัดชุดสวยงามเพื่อใส่ไปร่วมในงานแต่งงานและถึงขนาดขึ้นไปร้องเพลงอวยพรเจ้าบ่าวและเจ้าสาวด้วยทั้งนี้เพลงที่หญิงสาวนั้นร้องก็คือเพลงที่มีชื่อว่า Lost My Soul for Love ซึ่งมีเนื้อหาสุดเศร้าเกี่ยวกับความสิ้นหวังในความรักอันลึกซึ้งและสุดท้ายต้องยอมแพ้แม้ไม่เต็มใจถึงแม้ว่าบทเพลงที่เธอร้องจะไพเราะแต่ทั้งงานกลับเงียบสงัดเจ้าสาวยืนร้องไห้น้ำตาไหลพรากด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูกส่วนเจ้าบ่าวก็จุกอกพูดไม่ออกเช่นกันสุดท้ายเมื่อเพลงจบหญิงสาวก็หันหลังเดินลงจากเวทีไปและยืนเช็ดน้ำตาอยู่ตามลำพังที่มุมหนึ่งของงานภาพเหตุการณ์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์จนกลายเป็นกระแสที่ได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมากพากันเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นบางรายมองว่าเจตนาของหญิงสาวไม่ได้ตั้งใจไปอวยพรแต่ตั้งใจไปทำลายงานแต่อีกฝ่ายมองว่าในมุมของหญิงสาวก็เข้าใจความรู้สึกเมื่อจู่ๆแฟนเก่าเราที่เพิ่งเลิกไปไปแต่งงานกับเพื่อนสนิทถือว่าเธอทำได้ดีแล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ